สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KTAM Economic Outlook นะคะ ประจำวันจันทร์แล้วนะคะ เราอยู่กันเป็นสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนพฤษภาคมเนาะ วันจันทร์ที่ 9 นะคะ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ผ่านพ้นอีเวนต์ใหญ่ในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปนะคะสำหรับการประชุมของเฟดแล้วเราก็เห็นถึงการตอบรับของตลาด เรียกได้ว่าช่วงวันพฤหัสศุกร์เนี่ยเหมือนตลาดคล้ายๆออกอาการแบบสวิชด้านกันเลยนะคะ อย่างตอนวันพฤหัสหลังจากที่ทราบผลแล้วดูเหมือนไม่ค่อยกังวล แต่พอวันศุกร์ก็ยังเริ่มเห็นถึงแรงกลับมากังวลกันค่อนข้างหนักเลยค่ะ แล้วก็ยังส่งผลมายังต่อเนื่องจนถึงตลาดในเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันค่ะว่าหลังจากที่ทราบผลการประชุม FOMC ออกมาแล้วนะคะ รวมไปถึงการตอบรับจากตลาดต่างๆที่เกิดขึ้น เราควรจะต้องวางกลยุทธ์อย่างไรในการลงทุนกับทางดร.ป๊อปหรือว่าดร.สมชัยอมรธรรมค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและลูกค้าสัมพันธ์จากทางบลจ.กรุงไทยค่ะ สวัสดีค่ะดร.ป๊อป
สวัสดีครับคุณกระแตสวัสดีครับท่านผู้ชม
ดร.ป๊อปค่ะเราไม่ได้ สัปดาห์จริงๆบอกว่าเราเจอกันสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่าเราเจอกันในก่อนที่จะทราบผลการประชุมเฟด และพอทราบมาแล้วปุ๊บตลาดเองมีความผันผวนเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเลยค่ะ และอย่างเมื่อวันศุกร์เองตลาดก็กลับมากังวลอีกแล้วว่าเฟดอาจจะต้องใช้มาตรการที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น มองกันไปถึงว่าการประชุมครั้งหน้าอาจจะขึ้นดอกเบี้ย 0.75% เพื่อเข้ามาสกัดเงินเฟ้อที่ยังคงสูงอยู่แบบนี้ค่ะ ทาง KTAM เองค่ะดร.ป๊อปมีมุมมองอย่างไรต่อเรื่องเงินเฟ้อคะรวมไปถึงการที่เฟดเองเขาจะขึ้นดอกเบี้ยสู้กับเงินเฟ้อแบบนี้ จะทำให้เกิดผลกระทบอย่างไร แล้วก็จะส่งผลต่อภาพการลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆสิ่งที่เราจับตาที่ที่แล้วก็เป็นเรื่องเฟดเป็นหลักนะครับตลาดสัปดาห์ที่แล้วเรียกว่าผันผวนหนักเลยทีเดียวนะครับคือตอนแรกหลังการประชุมเฟดเนี่ยคุณเจอโรมพาวเวลก็ออกมาพูดนะครับเหมือนให้สัญญาณว่าจะไม่ขึ้น 0.75% ในการประชุมครั้งถัดไป นะครับในวันนั้นตลาดก็ถือว่าค่อนข้าง take ค่อนข้าง positive เลยนะครับเราเห็นดาวโจนส์บวกขึ้นมา900กว่าจุดแต่ปรากฏว่าวันถัดไปดูเหมือนตลาดไม่เชื่อนะครับว่าเฟดดูอาจจะต้องดู aggressive กับเรื่องของ <coughs> ตัว policy ต่างๆนะครับใช่เราก็เห็นตัวดาวโจนส์ลบไป 1,000 จุดนะครับตอนพฤหัสก็อันนี้ถือว่าหนักเลยทีเดียว
จุด
นะครับคือความกังวลตอนนี้ก็คงยังถ้าพูดถึงประเด็นหลักๆนะครับก็ยังเป็นประเด็นเดิมๆนะครับเรื่องเฟดที่จะคุมใช้นโยบายคุมเข้มมากขึ้นนะครับเรื่องของเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับสูงแล้วก็มีแถมเรื่องของตัวสงครามรัสเซียกับยูเครนด้วยนะครับ ในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยจริงๆสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะจะมีตัวเลขเงินเฟ้อออกมานะครับตัวเลขเงินเฟ้อที่ประกาศล่าสุดนะครับของตัวมันมีเงินเฟ้อหลายตัวเนาะของสหรัฐเราดูตัว CPI นะครับคุยที่ระดับ CPI เนี่ย
ใช่ ค่ะ
เราเห็นตัวเลขล่าสุด 8.5% นะครับ 8.5% นะมันเป็นระดับที่เรียกว่าสูงมากสูงสุดในรอบกี่ไม่รู้กี่สิบปีนะครับซึ่งจริงๆการที่จะประกาศในรอบนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
consensus มองนะครับว่าอาจจะเห็นตัวเลขที่ drop ลงนะครับจาก 8.5 เหลือ 8.1 นะครับหลายๆคนเริ่มออกมาพูดเหมือนกันว่าไอ้เงินเฟ้อเนี่ยมันน่าจะชะลอลงมันน่าอาจจะผ่าน peak ไปแล้วล่ะนะครับในระยะสั้นๆ นะครับมีหลายคนออกมาพูดเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ปัญหาที่เราคอยติดตามดูก็คือเรื่องของตัวเวลาเงินเฟ้อมันลงเนี่ยมันจะลงแค่ไหนลงแล้วจะยืนอยู่ในระดับสูงหรือเปล่านะครับตัวเลขที่เราคุยเมื่อกี้เนี่ยเป็นตัวเลข year on year นะครับคือเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันปีก่อน นะครับแต่อยากให้ดูตัวเลขอีกตัวนะครับตัวเลข month on month ด้วยนะครับมันจะสะท้อนภาพได้ค่อนข้างดีเหมือนกันว่า
เร็วกว่า
ใช่ใช่สะท้อนภาพได้เร็วกว่าแล้วจะดูว่าแรงกดดันในระยะสั้นๆเนี่ยมันดีขึ้นหรือมันแย่ลงนะครับ อย่างถ้าเราดูตัวเลข
ค่ะ
month on month เนี่ยมันเริ่มดูสัญญาณที่มันจะชะลอลงมา 2-3 เดือนแล้วเหมือนกันนะครับจาก 0.5 เหลือ 0.3% month on month ซึ่งถ้าอยากบอกว่า 0.3% month on month เนี่ยสมมติคูณ 12 ง่ายๆนะครับมันก็เท่ากับตัวเลข year on year ที่ประมาณสัก 3.6 ซึ่งมันต่ำกว่าตัวเลข 8% เยอะเลยนะครับคือถ้าดูตัวเลข month on month ตรงนั้นเนี่ย ถ้าเห็นสัญญาณที่มันเริ่มชะลอลงอีกเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตัวเลขไอ้ตัว inflation เนี่ยส่วนใหญ่ตลาดมองว่าน่าจะดีขึ้นเนาะหมายถึงน่าจะ soft ลงแต่ question หลักๆคือจะ soft ลงมากแค่ไหน ถ้ามัน soft ลงไม่เร็วนะครับหมายความว่าคนอาจจะเริ่มกลัวเรื่องของ wage price spiral คือถ้าเกิดว่าราคาสินค้ามันสูงขึ้นไปต่อเนื่องเนี่ยคนก็จะต้องเริ่มที่จะบิดตัวค่าจ้างแรงงานสูงขึ้นมันจะทำให้ตัวราคาสินค้าในอนาคตสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราเห็นสัญญาณตรงนั้นไหมนะครับอย่างถ้าดูตัวเลข non farm payroll ที่ออกมาล่าสุดเนี่ย ตัว wage มันเริ่มทรงๆนะครับ อย่างตัว wage growth เนี่ยมันอยู่แถวประมาณ 5.5% มันyear on year นะครับ ก็ทรงๆจากเดือนที่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องคอยดูว่าตัว wage ตรงนี้เนี่ยในเดือนถัดๆไปเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆเรา wage มันเป็นผลสุดท้ายของสิ่งที่เกิดขึ้นหลายๆอย่างนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นหลักๆ คือเรื่องของ demand กับ supply นะครับ อย่างเรื่องตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยพูดถึงฝั่ง demand เนี่ยการจ้างงานเนี่ยยังสูงอยู่เลยนะครับ อย่างเดือนล่าสุดประกาศเมื่อวันศุกร์เนี่ย400,000กว่านะครับ ก็ถือว่าปกติก่อน crisis เนี่ยเราเห็นตัวเลขประมาณสัก200,000กว่าต่อเดือนนะครับ ปรากฏว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวเลขประมาณ 400,000กว่า หมายความว่า demand เนี่ยฝั่ง demand ความต้องการแรงงานเนี่ยมันยังสูงอยู่นะครับ ขณะที่ฝั่ง supply เป็นยังไงนะครับ เราเคยดูว่าตัวเลขคนที่กลับเข้ามาสู่ตลาดแรงงานเนี่ยหรือที่เรียกว่า labor force participation เนี่ยมันมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นหลายเดือนแล้วนะครับมันก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าฝั่ง supply เนี่ยมันน่าจะ ค่อยๆกลับมานะครับ ก็อาจจะช่วยตูๆได้กับฝั่ง demand ที่มันยังสูงอยู่ แต่ปรากฏเดือนล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าเราเห็นตัวไอ้คนที่กลับเข้ามาสู่ตลาดแรงงาน มันเริ่มดูชะลอลงนะครับนั่นหมายความว่า demand ยังดี supply ยังดูชะลอลง มันก็อาจจะ imply ได้ว่า wage ในอนาคตเนี่ย มันอาจจะเป็นกลับมาเป็นประเด็นหรือเปล่านะครับว่าอาจจะโตขึ้นสูงหรือเปล่า แล้วจะทำให้เกิดความกังวลเรื่องของ wage price spiral หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นหลักๆที่ตลาดยังติดตามอยู่นะครับเพราะฉะนั้นหลักๆดูเราคงต้องดูเรื่องของตัวเงินเฟ้อนะครับว่ามันจะชะลอลงเร็วแค่ไหน ซึ่งอาจจะยังต้องใช้สัญญาณอีกเดือน 2 เดือนเหมือนกันนะครับกว่าที่จะมา confirm กับเราได้ ซึ่งภายในเดือน 2 เดือนข้างหน้าเนี่ย แนวโน้มของเฟดเนี่ยยังน่าจะอย่างน้อยในการประชุมครั้งถัดไปเนี่ยก็ยังน่าจะขึ้นแน่นอนนะครับขึ้น 50 basis point เนี่ยค่อนข้างชัวร์เหมือนกันนะครับจะขึ้นมากกว่านั้นหรือเปล่า คือตอนแรกวันที่คุณเจอโรมพาวเวลออกมาพูดเนี่ยตลาดก็เหมือน price กลับมาที่อาจจะขึ้นแค่ 50 นะครับแต่ณวันนี้ก็เริ่มมีคนที่จะเริ่มมองๆเหมือนกันนะครับว่าอาจจะขึ้น 75 basis point หรือเปล่า ถ้าดูไอ้ตัวที่มัน price in อยู่ในราคา option อะไรเงี้ยมันก็แถวประมาณสัก 10-20%อ่ะที่มองว่าอาจจะขึ้น 75 basis point นะครับซึ่งอันนี้คงเป็นประเด็นที่ยังกดดันตลาดอยู่ว่าเฟดในอนาคตอย่างน้อยอีกการประชุม 2-3 ครั้งข้างหน้าเนี่ย2ครั้งข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะขึ้นแล้วก็ขึ้นอีกสัก 50 basis point ก็ได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยก็ยังน่าจะเป็นปัจจัยกดดันตลาดที่สำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ
ดรป๊อปค่ะแล้วถ้าสมมติว่ามุมมองของตลาดที่มีต่อการขึ้นดอกเบี้ยจะเป็น 0.5 หรือเป็น 0.75 ค่ะ อันนี้นี่ถือว่ามีผลต่อภาพของการลงทุนระยะยาวไหมคะ รวมไปถึงการประชุมครั้งหน้าเนี่ยแต่ก็จะว่าจะมีการประกาศตัว dot plot ด้วยใช่ไหมคะ อันนั้นจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องจับตาหรือเปล่าคะดรป๊อป
ใช่คือถ้าดูเทียบกับครั้งที่แล้วนะครับ dot plot ครั้งที่แล้วเนี่ยบอกว่าดอกเบี้ยสิ้นปีนี้มันจะอยู่แถวประมาณ2ต้นๆนะครับ2ประมาณ2บวกลบนะครับ ถามว่าตอนนั้นเขามองอย่างไรนะครับมองเศรษฐกิจสหรัฐโตปีนี้
ค่ะ
3.2.8 นะครับถ้าจะประมาณ 2.8 นะครับ consensus มองอย่างไรตอนนี้มองประมาณสัก 3.2 นะครับจริงๆ consensus มองดีกว่าเฟดคือเฟดมองแย่กว่าคนทั่วไปด้วยเนาะ
ใช่
และแถม consensus ก่อนหน้านี้เนี่ยต้นปีเนี่ยมองในระดับประมาณ 4% growth นะครับของสหรัฐก็มีการ revise down ลงมาแม้กระทั่ง revise down ลงมาแล้วเนี่ย ต้องบอกว่ามุมมองก็ยังสูงกว่ามุมมองเฟดนะครับ
ก็ยังสูง
เงินเฟ้อเฟดมองเป็นตัว core ตัว PCE นะครับมองประมาณสัก 4.5% ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนะจริงๆก็ค่อนข้างใกล้เคียง กับตัว consensus ของตลาดนะครับแล้วก็เมื่อกี้ตัวเลขที่บอกเป็นตัว CPI inflation นะครับที่บอกว่า 8% แต่ถ้าดู PCE ตอนนี้มันก็ประมาณ 5% กว่าๆมันก็ใกล้เคียงกับ 4.5% ที่เฟดมองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันแน่นอนแหละว่าอาจจะยังดูมุมมองของเฟดยังคงใกล้เคียงนั้นอยู่นะครับแล้วเราคิดว่า dot plot ในครั้งถัดไปเนี่ยก็อาจจะเป็น message ที่สำคัญเหมือนกัน นะครับแต่เราไม่คิดว่าเฟดจะเปลี่ยนมุมมองไปมากกว่าเดิมเท่าไหร่นะครับอาจจะมีการขึ้นมากกว่าเดิมสักครั้งสองครั้งซึ่งณวันนี้เนี่ยตลาดน่าจะ price in ไปค่อนข้างมากแล้วเหมือนกันนะครับเราจะเห็นได้ว่าอย่างตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐตัวอายุ2ปีนะครับคือตั้งแต่ก่อนการประชุมเฟดเนี่ยมันก็ทรงตัวอยู่ประมาณสัก 2.7 โดยประมาณนะครับจนถึงหลังการประชุมเฟดแม้กระทั่งคุณเจอโรมพาวเวลออกมาพูดแล้วนะครับแล้วก็แม้ว่าตลาดมองว่าเอ้ยอาจจะครั้งต่อไปอาจจะมี 75 basis point อีกหรือเปล่านะครับแต่ตัวไอ้พันธบัตร2ปีของสหรัฐเนี่ยก็ยังอยู่ที่ใกล้ๆเคียงๆเดิมนะครับ 2.7% นะครับหมายความว่าตลาดเริ่มมองว่าตัวภายใน2ปีข้างหน้าเนี่ยเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยไปแถวๆประมาณนั้นแหละประมาณ 2.7% แล้วก็มุมมองอย่างน้อยในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าสิ่งที่เฟดจะทำเนี่ยมันดูเหมือนมันจะ price in ในตลาดไปพอสมควรแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ใช่แต่ที่มันเริ่มปรับเพิ่มขึ้นตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นตัว10ปีมากกว่านะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัว10ปีที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ใช่ผลของ inflation นะครับถ้าดูตัวไอ้คาดการณ์ inflation ที่มันอยู่ในตัวไอ้พันธบัตร10ปีเนี่ย แนวโน้มมันปรับตัวลดลงด้วยซ้ำนะครับสอดคล้องกับตัวคาดการณ์ CPI ในตลาดสอดคล้องกับตัวราคาน้ำมันในช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับจะเห็นว่า inflation expectation เนี่ยมันเริ่มลงนะ แต่สิ่งที่ทำให้ตัว10ปีของสหรัฐเนี่ยมันเริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยกลายเป็นมุมมองระยะ 3-5 ปีของเฟดมากกว่าว่าเฟดเนี่ยในช่วงระยะ medium term เนี่ยอาจจะ aggressive กว่าที่หลายคนเคยมองไว้ก่อนหน้านี้นะครับมันก็เลยเป็นตัวที่ผลักดันตัว
ยิว10
yield 10 ปีของสหรัฐซึ่งการที่เวลา yield ขึ้นเนี่ยดอกเบี้ยขาขึ้นมันก็ทำให้ตัว earning yield gap มันดูแย่ลงทำให้เรื่อง valuation ของหุ้นที่อาจจะเป็นพวกสไตล์ growth เนี่ยก็ยังดูถือเรียกว่าได้รับแรงกดดันจากเรื่องของ
นั่นอยู่
yield ขาขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวการลงทุนเนี่ยถ้าจะดูกับมาเรื่องของการลงทุนเนี่ยจะบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยปัจจัยดูเหมือนปัจจัยบวกมันยังพอมีนะครับเรื่องของเศรษฐกิจที่เราเชื่อว่าปีนี้น่าจะเป็นขาฟื้นตัวยังน่าจะดีขึ้นจากเรื่องของการฟื้นตัวจากโควิดแต่เนื่องด้วยปัจจัยลบระยะสั้นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ inflation เอ่ยเรื่องของเฟดขึ้นดอกเบี้ยเอ่ยเรื่องของตัวสงครามของรัสเซียยูเครนแล้วก็การขู่ไปขู่มาระหว่างยุโรปกับรัสเซียเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นปัจจัยลบที่ยังสร้างแรงกดดันในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้เนี่ยต้องก็ยอมรับว่าตลาดอาจจะมีความผันผวนมากหน่อยนะครับ
แล้วถ้าสมมติเราต้องอยู่กับตัวเงินเฟ้อแบบนี้ไปอีกยาวๆเลยอะค่ะดร.ป๊อปแล้วก็ดูทีท่าว่าเฟดก็น่าจะขึ้นดอกเบี้ยไปด้วยสินทรัพย์ที่จะนำมาสู้กับเงินเฟ้อได้อย่างทองคำนะคะซึ่งตอนนี้ก็ปรับตัวลงมาเหมือนกันในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะอันนี้มีความน่าสนใจหรือว่ามีมุมมองต่อทองคำไงบ้างคะดร.ป๊อป
จริงๆทองคำในภาวะที่ผ่านมานะครับควรจะเป็นภาวะที่ดีของทองคำนะคือ ถามว่า risk off ไหมในช่วงที่ผ่านมาก็ risk off ชัดเจนนะครับคนก็น่าจะหันเข้าสินทรัพย์เสี่ยงเงินเฟ้อสูงไหมสูงชัดเจนนะครับคนก็น่าจะหาสินทรัพย์ที่แบบเป็น inflation set เพราะฉะนั้นทองคำจริงๆควรจะได้รับประโยชน์จาก2ประเด็นนี้ นะครับแต่กลายเป็นปัจจัยกดดันที่สำคัญสำหรับทองคำคือเรื่องค่าเงินดอลลาร์นะครับ
อืม
พอเฟดมีแนวโน้มที่จะขึ้นดอกเบี้ยเร็วเราเห็นตัวดอลลาร์ที่ปรับเพิ่มขึ้นมาตอนนี้ทะลุ100มาไกลแล้วเหมือนกัน103อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันต่อเรื่องของราคาทองคำนะครับแต่ราคาทองคำเนี่ยเราคือต้องไปดูว่าไอ้ปัจจัยพวกนี้อันไหนที่มันจะเวทน้ำหนักนะครับว่าอันไหนที่
ค่ะ
จะมีแนวโน้มที่จะเป็นตัวกดดันเป็นหลักสำหรับทองคำนะครับในมุมมองดอลลาร์เนี่ยเราอาจจะคิดว่าคือแนวโน้มเฟดขาขึ้นเนี่ยมันก็อย่างที่เรียนนะครับว่า แนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นในเฟดเนี่ยตัวนโยบายเนี่ยชัดเจนนะแต่สิ่งที่ price in ในตลาดเนี่ยมันดูเหมือนว่าเริ่ม price ไป พอประมาณแล้วงั้นไอแนวโน้มเรื่องของดอลลาร์ขาขึ้นเนี่ยเราคิดว่ายังอาจจะเป็นดอลลาร์ขาขึ้นอยู่นะครับแต่ speed อาจจะไม่ได้แรงเหมือนอย่างในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ทีนี้ก็ต้องไปดูเรื่องของภาวะ risk off เหมือนกันถ้าเกิดว่าคนกังวลเรื่องของ recession กลับขึ้นมาเยอะขึ้นเนี่ย คนเริ่มมีแรงเทขายในตัวตลาดหุ้นเนี่ยซึ่งดูหลายๆตลาดเนี่ยก็ดู แรงมันก็ดูค่อยๆหมดแรงนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กลับมา สนับสนุนทองคำก็ได้นะแต่ถามว่าทองคำเนี่ยคือจริงๆเราแนะนำว่าให้มีอยู่ในพอร์ตในช่วงนี้นะครับเป็นเรื่องของการ hedge ความเสี่ยงต่างๆนานานะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า risky asset เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทองคำก็อาจจะได้ประโยชน์ตรงนั้นนะครับเป็นตัวช่วย balance พอร์ตมากกว่านะครับในช่วงนี้นะครับ
แล้วถ้าเกิดจะให้ทองคำทำหน้าที่ในการเก็งกำไรให้กับพอร์ตด้วยได้ไหมคะดร.ป๊อป
คงต้องไป weight ดูน้ำหนักนะครับอย่างที่เรียนว่าเรามองว่าปัจจัยบวกปัจจัยลบอะไรจะมีน้ำหนักมากกว่ากันนะซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างจะต่างกันไปนะครับเพราะว่าในเรื่องของ risk off เนี่ยชัดเจนว่าในช่วงนี้มันยังเป็นขา risk off นะครับแต่ inflation peak ไปหรือยังเรื่องของเฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย จุด price in ไปหมดหรือยังและดอลลาร์มีแนวโน้มจะแข็งค่าหรือเปล่านะครับอันนี้คงเป็น
ค่ะ
ประเด็นที่จะต้องไปตีโจทย์กันนะครับ
โอเคค่ะงั้นกลับมาดูทางฝั่งของตลาดเอเชียบ้านเรากันบ้างค่ะสัปดาห์เปิดสัปดาห์มาปุ๊บดูเหมือนว่ายังคงได้รับผลกระทบอยู่ยังปรับตัวกันลงมาอยู่เลยนะคะโดยเฉพาะทางฝั่งของอินโดปรับหนักๆแบบนี้มันเกิดจากอะไรบ้างคะดร.ป๊อป
คือจริงๆอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัว commodity ด้วยนะครับคือตลาดอาเซียนเนี่ยก็เป็นตลาดที่เราชอบในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเคยคุยไปเหมือนกันนะเป็นตลาดที่เรียกว่า outperform ตลาดอื่นๆในช่วงขาลงนะครับ แต่ทีนี้ ในการที่เขา outperform ตรงนั้นเนี่ยคุณอาจจะ price in เรื่องของตัวการ reopening นะครับว่าเศรษฐกิจจะกลับมาเปิดเมือง การท่องเที่ยวจะดีขึ้น
ได้
หรือว่าเรื่องของ
ค่ะ
commodity ราคาน้ำมันที่สูงขึ้นมันทำให้ราคา commodity สูงขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะ price ไปในตลาดค่อนข้างมากแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ระยะสั้นๆเนี่ยพอเริ่มเห็นตลาดอื่นๆเริ่มลงบ้างตลาดนี้อาจจะยืนแข็งแกร่งมาสักพัก แต่ก็อาจจะยืนไม่ไหวนะครับ ก็อาจจะมีแรงเทขายออกมาบ้างนะครับ ประกอบกับค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นเนี่ยมันก็ลากทำให้ currency อื่นๆเนี่ยมันอ่อนตัวนะครับ ก็อาจจะมีแรง take profit กันบ้างนะครับ แต่ถ้ามองไปในอนาคตเนี่ยเราคิดว่า เรื่องของ commodity เรื่องของน้ำมันเนี่ย คือเราก็มองความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันยังอยู่นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของรัสเซียกับทางด้าน ซีกโลกตะวันตกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะยังเป็นปัจจัยกดทำให้เรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยมันยัง stay high ได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีประโยชน์ต่อเรื่องของตัว asset ที่ได้รับประโยชน์จากเรื่องของ commodity พวกนี้นะครับ
อ๋อ
แต่อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ เรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยมันมีความเป็น politics เข้ามาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังเรื่องของเวลาการเปลี่ยนนโยบายอะไรพวกนี้มันมักจะมีผลต่อเรื่องของราคาโภคภัณฑ์พวกนี้ค่อนข้างมากนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาการแกว่งตัวของราคาพวกนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างไวแล้วก็ค่อนข้างมากนะครับอาทิเช่นอย่างล่าสุดเนี่ยข่าวที่มีข่าวออกมานะครับบอกว่าซาอุเนี่ยจะลดราคา น้ำมันที่ส่งออกมาทางด้านเอเชียนะครับ เพราะว่าอาจจะมองว่าทางด้านจีนมีการล็อกดาวน์ปิดโควิดนะครับ ก็เลยทำให้demand สำหรับเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยมันปรับตัวลดลงนะครับ หรืออย่างเรื่องของราคาน้ำมันสินค้าพลังงานจากรัสเซียเนี่ยที่ทางด้านฝั่งยุโรปหรืออเมริกาพยายามที่จะไม่นำเข้าไม่ซื้อของจากรัสเซียเนี่ยก็มีคนเริ่มมองเหมือนกันเอ๊ะจะไปซื้อของถูก จากรัสเซียเนี่ยจะทำได้ไหมจะทำแล้วต้อง discount มากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันนี้ก็มีการคุยกันว่าหลายประเทศเนี่ยยอมที่อาจจะมีผลกระทบมีเหมือนโดนเข้าไปเกี่ยวข้องกับความบาดหมางระหว่างซีกโลกตะวันตกกับรัสเซียนะครับแต่สิ่งที่เขาจะ gain มาคือเรื่องของราคาน้ำมันที่ถูกลงเนี่ยเขาก็กำลัง weigh เรื่องของ cost กับ benefit ตรงนี้อยู่เนี่ยว่าจะทำอย่างไรงั้นมันก็เริ่มมีเหมือนกันว่าถ้ารัสเซียขายของถูกพอฉันก็อาจจะสนใจนะงั้นมันก็อาจจะเป็นทำให้เรื่องของตัวราคาน้ำมันราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่stay high จากเรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนเนี่ยมันอาจจะยังแกว่งตัวได้เหมือนกันในช่วงถัดไปนะครับ
โอเค งั้นกลับมาดูอีกหนึ่งปัจจัยที่น่าส่งผลต่อตัวราคาน้ำมันค่ะ อย่างสถานการณ์โควิดค่ะ ดร.ป๊อป จะเห็นได้ว่าถ้ายกเว้นประเทศจีนนะคะ ที่ยังคงอาจจะใช้มาตรการโควิด zero อยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลายๆประเทศเราก็เริ่มเห็นถึงการคลายความกังวล แล้วก็พยายามจะเปิดประเทศมากยิ่งขึ้น อย่างญี่ปุ่นเองก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเราจะกลับมาลงทุนในกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากการเปิดเมืองหรือตัว reopening ตอนนี้เนี่ย ทางดร.ป๊อปเองแนะนำไหมคะ
อันนี้คงเป็น long term theme เหมือนกันนะครับ จริงๆธีมเรื่อง reopening เนี่ยตั้งแต่ต้นปีประมาณเดือนมกราคมกุมภาเนี่ย
รออยู่
ก่อนที่จะมี conflict เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นธีมที่ใช้ได้อยู่ตอนนั้นนะครับ แต่ถ้ามองไปในอนาคตเนี่ยเราก็เชื่อว่าตัวเรื่องของการท่องเที่ยวน่าจะกลับมานะครับวันนี้ถ้าใครไปไหนมาไหนนะครับไปตามสถานที่ทั่วไปเดินห้างหรืออะไรเนี่ยเราก็จริงๆต้องบอกว่าเราเริ่มเห็นเหมือนกันนะครับเราเริ่มเห็นด้วยตาเปล่าเลยเริ่มเห็นฝรั่งผมทองเนี่ยที่เริ่มกลับเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่เรา price in ในหรือว่าในตลาดที่ price in อย่างจำนวนนักท่องเที่ยวในปีนี้เนี่ยก็มองแถวประมาณ4ล้านถึง5ล้านคนนะครับเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยที่บอกว่ามีอยู่แค่ประมาณ 400,000 คนเนี่ยอันนี้มันโตขึ้นมา10 เท่านะครับคือ
10 เท่า
1,000% นะหมายถึงเป็นอัตราการเติบโตที่สูงมากถ้าโตได้อย่างนั้นจริงๆเนี่ยในเรื่องของกำไรอะไรเนี่ยมันก็น่าจะถือว่ามีเป็นประโยชน์อย่างค่อนข้างดีนะครับแต่ต้องหมายเหตุไว้นิดนึงว่าเรื่องของไอ้ประมาณการจำนวนนักท่องเที่ยวหรือการที่จะมองว่าตลาดนักท่องเที่ยวจะกลับมาเนี่ยมันยังมีความไม่แน่นอนที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้วเนี่ยคนก็ประมาณการไว้สูงปรากฏว่าตัวเลขที่ทำได้จริงมันก็ต่ำนะเพราะว่าจริงๆโมเดลใดๆก็ตามเนี่ยเราไม่คิดว่าไอ้เรื่องของประมาณการด้วยในเชิงของหลักโมเดลต่างๆเนี่ยมันจะเข้ามาประมาณจำนวนนักท่องเที่ยวในช่วงปีนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นอะไรที่มาจากระดับที่มันเรียกว่าเป็น
ค่ะ
depressed คือระดับที่มันแย่มากและการเด้งขึ้นเนี่ยมันจริงๆต้องไปดูหน้างานมากกว่าว่ามันจะขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นในเรื่องของการมองไป outlook ข้างหน้าเนี่ยต้องเรียนว่ามันยังมีความไม่แน่นอนที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพเรื่องของตัวเรื่องของธีมเปิดเมืองอะไรหรือแม้กระทั่งหุ้นที่เทรดเรื่องธีมเปิดเมืองในต่างประเทศนะครับอย่างต้นปีมาเนี่ยเวลาแกว่งตัวเนี่ยมันจะแกว่งได้เยอะทีเดียวเลยนะครับ 20% 30% เวลาขึ้นลงเนี่ยงั้นมันด้วยความไม่แน่นอนตรงนั้นเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของความผันผวนเหมือนกันนะครับงั้นในเรื่องของธีมเปิดเมืองเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าถ้าถาม
ใช่
valuation ถูกไหม ก็ขึ้นอยู่กับ outlook นะครับซึ่ง outlook ถ้ามองไปในปีข้างหน้าเนี่ยก็อย่างที่เรียนว่าหลายๆตัวก็มองระดับเป็น100 กว่าเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวมันน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่อันนี้ต้องดูว่าตลาด price ไปมากน้อยแค่ไหนแล้วก็สิ่งที่ทำได้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับคงต้องดูภาพความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นประกอบไปด้วยนะครับ
โอเคพายวันนี้ชวนคุยกันไปหลายเรื่องเลยนะคะดร.ป๊อปอยากให้ดร.ป๊อปแนะนำหรือว่าให้คำเป็นคำชี้แนะนิดนึงก็ได้ค่ะสำหรับการลงทุนประจำสัปดาห์นี้ค่ะว่าควรจะต้องมองภาพตรงไหนบ้างตัวเลขอะไรรวมไปถึงวิธีการวางกลยุทธ์ที่เหมาะสมสำหรับสถานการณ์ช่วงนี้หน่อยค่ะ
จริงต้องบอกช่วงนี้ตลาดโดยเฉพาะ risky asset นะครับโดนแรงกดดันค่อนข้างมากนะครับจากหลายๆปัจจัยอย่างที่เรียนนะครับคือจริงๆเราเน้นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงนะครับคือถ้ามองไปในอนาคตเนี่ยเราก็คิดว่าเรื่องของการฟื้นตัวจากโควิดเนี่ยน่าจะเป็นสตอรี่สำคัญนะครับสำหรับตัวเศรษฐกิจที่จะทำให้ผลักเราไปอีก 2-3 ปีข้างหน้านะครับแต่แน่นอนว่าการที่ฟื้นตัวมาแล้วและสิ่งที่มาตรการที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยเรียกว่าอัดฉีดกันไปค่อนข้างเต็มนะครับค่อนข้างจัดหนักเหมือนกันนะมันเลยทำให้สิ่งที่ตามมาคือเรื่องของภาวะเงินเฟ้อที่มันพุ่งขึ้นในระยะสั้นๆเนี่ย มันก็เลยทำให้ตัวนโยบายต่างๆเนี่ยต้องเรียกว่ากลับมาคุมเข้มทำให้ภาพระยะสั้นๆตรงนี้เนี่ยมันยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็แถมยังมีเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นนะครับมันก็เป็นอีก story หนึ่งที่เป็นปัจจัยลบเข้ามานะครับงั้นเราเชื่อว่าในระยะสั้นๆเนี่ยความผันผวนยังมีอยู่นะครับงั้นเราแต่ถ้ามองเป็นนักลงทุนที่มองภาพระยะยาวๆเนี่ยเราคิดว่า ก็ยังถือว่าถือตัวสินทรัพย์เสี่ยงได้นะครับเราไม่คิดว่าจะเกิด crisis เหมือนว่า ปี 08 หรือว่าเกิดเหมือนอย่างปี 2020 อะไรเงี้ยนะครับที่เกิดแบบเหมือนเป็น pandemic ขึ้นมานะครับอาจจะมี recession เกิดขึ้นได้บ้างนะครับโอกาสดูเหมือนว่าจะสูงขึ้นแต่ recession ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็น recession ที่ยังไม่ได้รุนแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นภาพระยะยาวเนี่ยเราก็อาจจะมองมีภาพที่เป็นยังค่อนข้างเป็นบวกต่อสินทรัพย์เสี่ยงอยู่นะครับแต่ในเรื่องของการเลือกหุ้นมากกว่านะครับเราคงต้องเลือกหุ้นที่ยังมีเรื่องของความ กระจายความเสี่ยงให้ดีนะครับคืออย่างในช่วงนี้เนี่ยอย่างที่เรียนมาโดยตลอดเนี่ยก็ยังคงต้องเล่นของ ธีมของ Energy เรื่องของ Commodity นะครับจะเป็นประโยชน์ในช่วงปีนี้นะครับเราเห็น bear market ในเรื่องของหุ้นกลุ่ม tech เนี่ยมันชัดเจนนะครับอย่าง NASDAQ เนี่ยก็ลบไป 20 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าดูในช่วงของปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าดูในเชิง fundamental เรียกว่า growth ยังดีอยู่นะครับยังมี growth เป็นขา growth อยู่เลยแต่เพียงแค่ในภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นเราคงต้องหา valuation กันใหม่นะครับแต่เรื่องของการกระจายความเสี่ยงเนี่ยก็อาจจะต้องมามองเหมือนกันว่าเอ๊ะจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยเราต้องหันมาทยอยเก็บสะสมหุ้นกลุ่ม growth หรือยังนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสในช่วงถัดไปเนี่ยเราคง เข้ามาอัปเดตให้ฟังนะครับแต่ช่วงนี้เราก็คิดว่าเรื่องของการถือ asset ที่กระจายความเสี่ยงรับความผันผวนได้เนี่ยมีหลายๆ asset class และอาจจะเห็นป้องกันความเสี่ยงในเรื่องตลาดขาลงเนี่ยอาจจะเป็น strategy ที่ดูเหมาะสมในช่วงนี้มากกว่านะครับ
โอเคเน้นตั้งรับก่อนนะคะทุกคนช่วงนี้ ถ้าเกิดอยากจะบู๊ตอนนี้นี่ก็อาจจะเจอกับ ปัจจัยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ต้องตามกันอย่างใกล้ชิดเลย อย่างที่ดร.ป๊อปบอกไปค่ะ เดี๋ยวทาง KTAM SmartTrade เองก็จะพยายามนำมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันนะคะทั้งในรายการแล้วก็ในแฟนเพจของทาง KTAM เองสำหรับวันนี้ยังไงต้องขอบคุณทางดร.ป๊อปมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกัน เดี๋ยวขออนุญาตทุกคนด้วยกันสัปดาห์หน้า มีวันหยุดช่วงวันจันทร์เนี่ยต้องขอ skip ไปก่อนเลยเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์ต่อไปสำหรับวันนี้ตาแล้วก็ดร.ป๊อปรวมไปถึงทีมงานของทาง KTAM SmartTrade ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ